สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เราจะตามพี่ชายคนโตของบ้านพี่คูเปอร์ ไปเข้าค่ายลูกเสือที่ค่ายรัศมีแคมป์อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีนั่นเอง ซึ่งทางโรงเรียนสาธิตรามคำแหงฝ่ายมัธยมนะคะ ได้จัดเข้าค่ายลูกเสือขึ้นระหว่างระดับชั้นม หนึ่ง และม สอง เราตามไปดูและหาที่พักใกล้ๆแถวนั้นไปกันเลย ว่าแล้วพี่คูเปอร์อยู่ส่วนไหนเนี่ย คนเยอะมากๆเลยนะคะ นั่นไงคะทุกคนอยู่ท้ายๆนี่เอง
ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ รีสอร์ท Me and Tree Villa นะคะ อยู่ ใกล้ๆกับค่ายรัศมีแคมป์ไม่ไกลนะคะ ประมาณ เก้า กิโล คาเฟ่ชื่อว่า Blue bell cafe and more นะคะ อยู่ติดกับถนนเลย ตรงนี้จะอยู่ด้านในของวิลล่านะคะ ร้านตกแต่งได้สวยน่ารักมากเลย จ้าเอ๋ใครมาอยู่ตรงนี้พี่มาแตง สวัสดีค่ะสาวน้อย เป็นไงคะ คาเฟ่น่ารักไหมคะ อุ้ยดูสิ เรามีเบลด้วยเบล บลูเบลอยู่ อยู่ด้านบนตรงนู้นนะครับ เห็นไหม นี่น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของร้านนะคะ บลูเบลกริ๊ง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 
จะไปอ่ะ ขอกินหน่อยได้ไหม
เรากินทานข้าวเสร็จก่อนนะ อันไหนนี่ อันนี้ดูไบช็อกโกแลต
อย่าเอาอย่าเอา
นี่ อันนี้บลูเบอรี่
อย่าเอาตอนนี้เลย
อันนี้สตรอเบอรี่
แม่อย่าเอาตอนนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้เราต้องทานข้าวก่อนนี่
แม่อย่าเอาบะชีได้ไหม
อันนี้บราวนี่ครับ
แม่อย่าเอาบะชีได้ไหม
ไม่เอาไม่เอาค่ะแบบซี่ไม่เอาค่ะ ไม่ใช่ของเด็กค่ะ นี่เห็นไหมครัวซองก็มี
Birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy วันนี้วันเกิดนะ Day มันต้องเปิดตรงนั้น โอ้ยเปิดตรงนั้นอยู่ แล้วพูด Happy birthday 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 to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday to you.
มีเป็ดด้วย เป็ดกำลังออกไข่เลย สี่ฟอง เด้อ พี่แจงอยู่ที่นี่ที่ไหนครับ
ที่นี่คือ
คือคาเฟ่อะไรครับ
คาเฟ่
ร้านเขาก็ตกแต่งเป็นธีมของวาเลนไทน์นะคะ แต่ตกแต่งน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน ชิดินคนเราชอบร้านนี้มากเลยค่ะ เพราะว่าเขาอะ ตกแต่งร้านได้น่ารักและลงตัวมากๆเลยค่ะไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่ารู้สึกว่ามันอบอุ่นยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกเลยค่ะทุกคน จะแอบไปไหนกันล่ะเด็กๆเนี่ยฮะ เด็กๆกำลังเล่นซ่อนแอบกันอย่างสนุกเลยนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนนะทุกคน แต่ด้วยความที่เป็นเด็กอะเนาะเขาก็จะสนุกแบบนี้แหละ ตรงนี้จะเป็นทางเดินนะคะ มาที่สวน เล็กๆตรงนี้
ไม่ไม่ปากีเบอร์
ใจดี ทำไมคะ โอเค เดี๋ยวผมไม่สวยเหรอ
อะไรคะผมคือข้าวอยู่
ทำไงดี กัดเลย
ผักคือชิ้น
อ่าอันนี้ดูไบช็อกโกแลตเค้กนะครับ กัดเลยครับ เป็นไงรสชาติ
อ่า
อ่ากัดเลยครับ กัดยังไม่เข้าเลยเหรอ กัด <laughs> เป็นไงรสชาติ ได้ไหม
มีอะไรข้างในเนี่ย
อ๋อมีอะไรข้างใน อืม อ่า บราวนี่ จากบลูเบลมาแล้วครับ
เย้ทำไมเอานี้มา
อันนี้เป็นชื่อร้านไหนเหรอชื่ออะไรอ่านสิครับ พี่แตงลองอ่านจิชื่อว่าอะไรครับ
บูลูเบล
Yes ระฆังหรือว่ากระดิ่งสีฟ้า แตง
ว่ากินไปที่ไหน
ตรงเข้ามานะคะ ไม่ไกลมากจากถนนใหญ่นะคะ นี่สามารถจอดรถ หน้าวิลล่าได้เลยนะคะ ห้องที่เราจองไว้นะคะ นี่ยี่สิบสี่ทับสอง บิงโกบิงโกสวัสดีค่ะจ้าเอ๋
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ห้องเป็น sofa bed นั่นสิ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ มีโต๊ะทานอาหารทีวี อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นในครัว เล็กๆนะคะ เป็นสัดเป็นส่วน เฮ้ยตัวอะไร แมว ที่นี่เขาเลี้ยงแมวด้วยเหรอเนี่ย อ่ะ เป็นกบแล้วกบแล้ว อ่ะ พาไปดูห้องสิ อ่า อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ เป็นห้องนอน อ่า เป็นห้องนอน เฮ้ย มีห้องคู่น่ารักจังเลย อืม ก็บรรยากาศใช้ได้เลยนะคะ บรรยากาศดีเลย อ่ะ พาไปดูห้องน้ำสิ ในห้องน้ำจึ๊ดจึ๊ด อ้าว มีแมวสองตัว อ๋อ ที่นี่เขาเลี้ยงแมวสองตัวด้วย มีแมวพ่อกับแมวลูก อ่า ห้องน้ำจะอยู่ทางนี้ค่ะ อ่า อันนี้ห้องน้ำก็แยกโซนแห้งโซนเปียกนะคะ Oh my god โอเค ใช้ได้เลย ห้องไม่ใหญ่มากแต่ดูอบอุ่น โอ้ย แมวสองตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นห้อง connecting room นะคะ อยู่อีกห้อง อยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ
ห้องห้องของเขาใช่ไหม
อ่า ห้องของเขาใช่ เราจองไว้ มีเท่านี้นะครับ โอเค เย้
อ้าวหมดแล้วอ่ะทำยังไง
อุปกรณ์พร้อมหรือยังเด็กๆอ่าจะไปไหนกันเนี่ย
พร้อมแล้ว ไปสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำ
อ้าวไม่ใช่ ไม่ใช่จะไปเดินป่าเหรอ ใช่ปะ
ไม่ใช่ไปเดินป่า
นี่มันชุดอะไรเนี่ย
เชื่อสระว่ายน้ำ
ชุดสาว โอ้โห เต็มยศเลยอาพัเทอร์ก่อนเร็วอาพัเทอร์ก่อน
อามาเชื่อมาเชื่ออามาเชื่ออาเชื่ออามาเชื่อมาเชื่อ
แล้วทำมือไงทำมือไง
อามาเชื่อมาเชื่ออามาเชื่อมาเชื่ออามาเชื่อมาเชื่ออามาเชื่อ รีดิวอรีดิวอเด
อ่า
อาเว
อ่าต่อสู้กันเลย โอ้ยแตงอย่าฟาดน้องแรงสิครับ น้อง <laughs> Baby baby I love you
Mustang, I love you.
พี่แตง หาน้ำมาหน่อยเนี่ย อาตีขาเร็วตีขาฝึกน้องเล่นน้ำ อาตีขา
โอ้ยตีขาไม่ ไม่เป็นไร
อ่าไม่ต้องตีแรงไม่ต้องตีแรงอ่ะไม่ตีไม่ตีเดี๋ยว
จำจำจุดจุดจำเรียบ กี่วันนี้จะไล่ตั้ง วิพี่ไปตรงนั่นแล้ว บิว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 
โอ้โหโอ้โหนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ต้องเป็นกบแน่เลยกบหรือคางคกโอ้โหไต่เร็วมากเลยอือหืออือหือ Oh no I just bit. Oh no I just bit. <laughs> ตัวอะไรผีจูโอนผีจูโอนมาแล้วกัน แหละ
อยากได้น้ำต่อได้
เป็นตัวอะไรนั่นน่ะ
เมียว
แมวแมวทำไมตัวนั้นนิ่งจังเลยอะ แมว
ไม่ถูกอ่ะ
อ๋อถุงเลยเหรอ
Banana, go banana, go go banana, go go banana, pew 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 banana, pew pew banana, pew pew banana, shake shake banana, shake shake banana, shake shake banana, go banana, go go banana, go go banana,ปิ้ว banana, pew pew banana, shake shake banana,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  go go banana, go go banana, go go banana, pew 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 banana, pew pew banana,
<laughs>
shake banana, shake shake banana.
อ่ะอีกเพลงหนึ่งเพลงอะไรนะอาพัททืออาพัททือเร็ว
อาบะเชียบะเชียอาบะเชียบะเชียอาบะเชียบะเชียอาบะเชีย
พอแล้วเหรอ ไดโนเสาร์
เอาล่ะค่ะทุกคนเราจะฝากคลิปนี้ไว้กับบรรยากาศค่ำคืนการเข้าค่ายลูกเสือคืนสุดท้ายของเด็กๆสำหรับคืนนี้ครอบครัวของเรามาชมบรรยากาศและมาให้กำลังใจพี่คูเปอร์ด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าฝากเป็นกำลังใจให้แตงเทิลโชว์ด้วยนะคะบาย